ครับเป็นเช้าแห่งบุญกุศล บุญแปลว่าความดี เป็นเช้าแห่งการที่เราได้สร้างความดี บารมีก็เรียก ทานบารมี เมตตาบารมี บารมีหมายถึงกำลังภายใน กำลังภายนอกก็คือแรงแขนแรงขา ยกน่นแบกนี่หามนั่น กำลังภายนอก กำลังภายในก็คือ สติปัญญาเนี่ยเป็นกำลังภายใน คิดได้ละเอียดคิดได้เฉียบแหลม เฉียบแหลมหมายถึงคิดได้ตรง คิดแก้ไขปัญหาทั้งหลายได้ถูกจุด สมดังที่คิดนั่นแหละเขาเรียกมันเฉียบแหลม คิดอะไรก็ผิดหมดคิดผิด ไม่เฉียบแหลมแปลว่ามันไม่มีกำลังภายใน จิตดวงนั้น อ่อนแอ นะ เออ คือบอกถ้าแตกฉานในอรรถาธิบายทั้งหลายแล้วก็ จะเห็นว่าคำทั้งหลายที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย เป็นคำสอนเป็นพระธรรมทั้งนั้นนะ อืมแต่นี่เราฟังจนกระทั่งมันเฝือ มันบ่อยเอาจนเลอะเทอะ บ่อยเอาจนเราเห็นว่ามันเป็นเรื่อง ทั่วๆไป นะ แต่ถ้าเราเอาคำเหล่านั้นมาวิเคราะห์จริงๆนี่ ในพระธรรมคำสอนเนี่ย มีความ ลึกซึ้ง มีเหตุมีผล นะ มีความจริงจัง ไม่ไม่ใช่หล่อแหล่ ดังนั้น ไอ้กำลังภายในเหล่านี้แหละ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้คน ฉลาด หรือโง่ ถ้าคนที่มีกำลังภายในจะฉลาด หลักแหลมปฏิภาณไหวพริบ นะ มีความละเอียดมีความวิจิตร ในการที่จะคิด แก้ปัญหาต่างๆทั้งหลาย ทำการต่างๆทั้งหลายได้แม่นยำ ได้ถูกต้อง อืมไม่เขียนผิดเขียนถูกไม่พูดผิดพูดถูก ไม่พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก นะมันมีพลัง พลังมันลงไปที่นิ้วนะนิ้วมันกดที่แม่นเลยเป๊ะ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  นั้นสิ่งเหล่านี้มันก็บ่งบอกถึงปฏิภาณบอกถึงไหวพริบ บอกถึงกำลังภายใน คนที่ทำอะไรก็ผิดผิดแล้วผิดอีกผิดซ้ำผิดซาก ชีวิตเป็นยังไงอะ ไม่ค่อยมีใครคบหาสมาคมอะ ทำไมอะโอ้มันผิดบ่อยว่ะ <laughs> ไปกับมันเดี๋ยวเผลอตายเขาสักวันหนึ่ง เชื่อมันเดี๋ยวพลาดเขาสักวันหนึ่ง มันเชื่อไม่ได้ ขาดความเชื่อถือ ไร้เกียรติไร้ยศ ไร้มิตรไม่มีใครคบ <laughs> เห็นไหม มันยิ่งใหญ่นะไอ้กำลังภายในเนี่ย ไอ้ตัวจดจ่อไอ้ตัวสติต่างๆทั้งหลายไอ้ตัวบารมีเราเนี่ย เจ้าของจะต้องสังเกตตัวเองว่าเราเป็นคนเช่นไร เราเป็นคนระดับใด ถ้ารู้ว่ามันยังอ่อนยังด้อยเพิ่มเสีย เติมเสีย เขาเรียกว่าฝึก นะอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าฝึกฝึกซะ ฝึก ฝึกให้มันแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมา ฝึกให้มันมีสติทีขึ้น ละเอียดขึ้น วิจิตรขึ้น วิจิตรใช่ไหม การที่เขาจะวาดภาพเขียนภาพ ที่ว่าภาพสวยๆนะเพราะมันละเอียด ใส่รายละเอียดได้เยอะได้ชัดเจน อืม จึงเรียกว่ามันวิจิตร นั้นชีวิตเราถ้ามันใส่รายละเอียด ไว้ได้มากในการที่เกิดมาเป็นคนในชาตินี้ เราก็จะมีพลังของมันมาก จะมีความงดงามขึ้นมามาก เดินแทนที่จะเออก้าวเหยียบก้าวเหยียบก้าวเหยียบ ก้าวยาวบ้างก้าวสั้นบ้างช่างมันเถอะ ให้มันไปข้างหน้าให้ได้ก็แล้วกัน กระเด้งกระดอนไปก็ไม่เป็นไร เรียกว่าแม้เดินก็ยังไม่วิจิตรนะ สำหรับคนที่ฝึกนี่มันจะเดินวิจิตรนะอ๋ออันควรจะเร็ว ถึงจะเร็ว อันควรจะช้า ก็ไม่ช้าจนยืดยาดเนิบนาบพอดีพอดี <laughs> นะโอ้ สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้บ่งบอกถึง กำลังภายในทางนั้นเลยนะ อืม เดินได้ แต่เดินไม่เป็นนะเยอะแยะเลย ฮะ กระดกกระเดกเก่งกลาง <laughs> นะเดินตุ๊บปัดตุ๊บปองเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น อืมงั้นที่บอกโอ้พระพุทธเจ้านี่ ท่านสอน ให้มนุษย์นี่ใช้ชีวิตให้วิจิตร ให้ละเอียด แล้วมันออกมาเป็นไง งดงาม จะงดงาม ดังนั้นท่านก็สอนสอนที่สอนมากที่สุดก็คือสอนภิกษุทั้งหลาย จงออกไปด้วยอาการอันสำรวม ไปในบ้านเนี่ยเช้ามาไปบิณฑบาต ท่านก็เห็น ภิกษุเดิมที่เหมือนกันนั่นแหละ เป็นชาวบ้าน คฤหัสถ์ ผู้อยู่คฤหัสถ์ ผู้อยู่ตามบ้าน เอามาบวช ขอเข้ามาบวช เมื่อมาบวชก็ต้องมาล้างนิสัยคฤหัสถ์ มาล้างนิสัยชาวบ้าน อ่าเขาเรียกว่าล้างมุตตะกะ ล้างก็คือมาฝึกใหม่ เธอจะเดินเหมือนเดิมไม่ได้ เธอจะกระเล่เก้กังไปในบ้านไม่ได้ เธอจะต้องสำรวมเข้าไปในบ้าน บาตรนี่บาตรอย่างนี้ มีสลกบาตรสายสลกบาตรต้องอยู่ข้างในอย่าเอาคล้องคอไป เป็นอาการเหมือนคนคล้องมาลัยไปในบ้าน ไม่ได้ อืม โอ้เราเห็นพระที่เอา สาย บาตรคล้องคอ ห้อยไปข้างหน้าเอาบาตรไว้ข้างหน้าทำไมแน่นดีถนัดดี ฟังคำสอนไม่ถี่ถ้วน จริงๆนั่นมันไม่ใช่เป็นอาการเหมือนเอาคอมเอาแอกคล้องไปในบนคอควายคอวัว ไม่ได้ นุ่นหลบสายไว้ข้างใน จีวรทับไว้ เบี่ยงออกมาเฉพาะบาตร นะ อยู่อยู่ข้างในใส่ข้างในเก็บไว้ข้างในเป็นอาการแบบฤาษีไม่ใช่อาการแบบแบกคอมแบบคาด แบกไถ ไม่เหมือนกัน เนี่ย ฝึก แต่จริงๆก็น่าสงสารนะบางทีบวชไปก็ไม่มีใครบอกในเรื่องเหล่านี้ เขาจะว่ามันย่อยเกินไป จะไปจับผิดอะไรกันไม่ใช่จับผิด จับถูก <laughs> เรื่องเหล่านี้แหละคือคำว่าสำรวม ของพุทธะละ หลบไปข้างใน ดูสิสบงจีวรเป็นปริมณฑลไหม หน้าหนาวนู้นมันห่ม สบงยาวไปถึงคุมตะตุ่มเหมือนกับ สตรีนุ่งผ้าถุง เดี๋ยวก็ไปในบ้านมันบอกมันหนาวก็ไม่ได้ แสดงความมีน้ำอดน้ำทนไปห่มเป็นปริมณฑล ล่างหัวเข่าไปหนึ่งฝ่ามือ ไม่เกินนั้น ไม่ถึงครึ่งหน้าแข้งดีจะเขินขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นั่นแหละปริมณฑล จีวรเป็นไง พลุงพลังลุงลังยาวเกินไปไหมยาวเกิน ทำให้มันสั้น ให้มันพอดี ลากดินไป เหมือนกับขากางเกงหรือเหมือนกับผ้าถุงไม่ได้ อืมเนี่ย สติสอน สอนให้ใช้ กายใช้ความละเอียด แม้จะห่มจะคุม ท่านก็สอน ไม่ใช่ไม่สอน อืมสีสีให้มันกลมมันกลืนกัน อืม ย้อมย้อมน้ำฝาดจีวรกับสบงย้อมให้มันเข้ากัน เห็นอยู่ทุกวันซักอยู่ทุกวันนุ่งอยู่ทุกวัน มันจะต้องเห็นความจืด ความเข้ม ของสีทั้งหลาย อยู่เนืองๆเห็นว่าผิดปกติ จิตอื่นเราไม่มีนี่ ทำให้มันพอดีกัน สบงจะต้องย้อมบ่อยกว่าจีวรเพราะสบงซักทุกวัน อย่างเงี้ย สอนหมดนะท่านสอนหมด จริงๆแล้วนะ สอนหมด อันนี้โอ้มันมันเล่นคนละสีเลยสบงสีหนึ่ง จีวรสีหนึ่ง อันนี้อีกสีหนึ่งตัดกันดีนะ ย่ามอีกสีหนึ่งแป๊ด ล่อย่ามชมพูเลย <laughs> อย่างเงี้ย มันก็เลยอืม ที่เขาว่า ต้องมีปู่ด่าย่าสอนถ้าเป็นชาวบ้านนะปู่ด่ามันก็เลยทำให้คอยระมัดระวัง ย่าสอนอีกเออมันก็เลยละเอียดขึ้น ใครที่มีปู่ด่าย่าสอนนี่ถือว่ามีบุญ มีบุญ แล้วมันก็จะออกมาดีตามที่สอน มันจะวิจิตร ใครที่จะตำหนิคนนั้นๆย่อมไม่มี เพราะมันดูดี ดูดี ดูเหมาะควร มันก็จะออกมาพอดีนั่นแหละ พอดีมัชฌิมา <laughs> เออ จะหาที่ตำหนิว่าหย่อนเกินไป ตึงเกินไปไม่มี ไอ้ตึงเกินไปก็โอ้ยบิณฑบาต เอาเดี๋ยวเอาการเดินจงกรมไปใช้มันบอกท่านเรียกว่าท่านให้สำรวมมันก็เลย ย่างเนาะ ย่างเนาะเออไม่ต้องกินกันละมึงวันนี้ มันเกินไป อ่าอย่างนั้นนะมันตึงเกินไป มันไม่เหมาะไม่ควรกับสถานการณ์ อืมชาวบ้านรอใส่อยู่ อ่าเขาจะไปรอได้ไงนะเขาต้องรีบไปทำมาหากินอย่างอื่นอีกอ่ามันก็เลยต้องพอดี สิ่งเหล่านี้นี่ มันจะเกิดขึ้นในสติปัญญา ของผู้ที่ฝึกแล้ว อืมอันนี้นะ แล้วถ้าเป็นเช่นนี้ทำตามที่ท่านสอนอย่างนี้ได้ ศาสนาจะไม่เสื่อมหรอก จะไม่เสื่อม อืมไอ้ที่มันเสื่อมก็เพราะนี่แหละ ละเลยไอ้เรื่องเหล่านี้กันเสีย ไม่มีความละเอียดไม่มีความวิจิตร ในการใช้ชีวิต ในการ เป็นอยู่ โอ้ชื่อว่านักบวชตระกูลนี้เป็นอย่างนี้เหรอโอ้ไม่ไหวเว้ย ตระกูลนี้ไม่นุ่งผ้านะโอ้ไม่ไหวแล้วว่ะอุจาด เงือบประงัก เกินไป นะอ่า ก็เลย สิ่งเหล่านี้ คือพระธรรมคำสอน สอนที่จะให้เรามี ความวิจิตร ความงดงาม ในการที่จะใช้ขา ใช้แขน ใช้วาจา แม้กระทั่งในจิตในใจที่จะนึกจะคิดก็คิดสวยๆนะ คิดงามๆนะคิดเมตตาคิดเมตตาอย่าคิดเกลียดชัง อย่าคิดลบหลู่เหยียดย่ำดูถูกดูหมิ่นอย่าอิจฉาอย่าอิจฉา เพื่อนเราสวยเราควรดีใจด้วย เพื่อนเราหล่อเราควรส่งเสริม โอ้ยเธอหล่อดีเนาะ ฉันไม่ไหวเลยว่าเตี้ยเกิน <laughs> ถ้าเกิดใหม่ได้แล้วโอ้จะเกิดให้พอดีเหมือนกับแกเนี่ย งามมาก เนี่ยอย่างเงี้ยให้กำลังใจ ทั้งถึงมันมันงามไม่มากก็เหอะเราก็ว่ามันมากเลยชมว่ามาก ก็ไม่เห็นจะผิดอะไรในจิตในใจอย่างนั้นเขาเรียกว่าจิตเมตตา อืมไอเห็นทรงผมใหม่เห็นเสื้อใหม่เห็น รองเท้าใหม่ของเพื่อนและอิจฉาริษยาเนี่ยคิดผิดคิดผิด นั่นแหละที่เรียกว่าคิดผิด อืมคิดใหม่ คิดใหม่ คิดชื่นชมคิดให้กำลังใจผู้อื่นเรียกว่าจิตมีเมตตาบารมี เป็นบารมี เป็นบารมี อืมงั้นฝึก ฝึกมีเมตตาด้วย อ่ามันก็จะเกิดบารมีบาแปลว่ากำลังภายในทำให้กำลังภายใน ของเรานั้น ไม่รั่วไหล ไม่บกพร่อง เพราะจิตเราสะอาด นะเอาละเช้านี้ ได้รับบุญรับกุศล จากทานบารมี คือได้ให้ เมื่อได้ให้แล้วส่วนของบุญกุศลคือผลของผลของการให้ เขาเรียกว่าอานิสงส์ เป็นภาษาไม่ค่อยคุ้นหูนะเขาเรียกอานิสงส์อานิสงส์แปลว่าผลจากการที่ได้ให้ ผลที่เราได้รับ คือความดี ไอ้ความดีนี้ส่วนหนึ่งแล้วมันเป็นของเราเองแน่นอน ไม่ต้องยกให้ตัวเองนะอย่าลืมยกบุญให้ตัวเองนะ ถ้าไปได้ยินคำนี้เลยก็ เราสะดุดจิตทุกทีนะมันพูดพล่อยๆหรือเปล่าวะเนี่ย อะไรมันจะลืมยกบุญให้ตัวเองเหรอ ก็เป็นเจ้าของอยู่แล้วต้องยกจะให้เจ้าของได้ไงอะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเราแล้วเราต้องขออนุญาตตัวเองเพื่อจะเข้าอยู่เหรอ ขอยกบ้านหลังนี้ให้ฉันด้วย ก็ของแก เหมือนกัน เราซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้อข้าวมา แล้วก็มายกให้ตัวเองกินยกให้ตัวเองใส่โอ้มันไม่เป็นการพร่ำเพรื่อเพ้อเจ้อหรอกหรือ เออก็บุญของฉันมันเป็นมันมันเป็นสิทธิของเราอยู่แล้ว ท่านก็เลยให้มุ่งไปที่ว่าเราจะยกให้ใครนั่นแหละต่างหาก เอออย่าเอามาเพ้อเจ้อว่าอย่าลืมยกให้ตัวเอง สอนผิดมันไม่เข้าใจนะ อืม ไม่เข้าใจ ยิ่งถ้าเป็นพระแล้วพูดด้วยโอ้คนก็จะว่าเฮ้ยเห็นไหมขนาดพระยังว่าเลยแกอย่าลืมนะ ทำบุญเสร็จอย่าลืมยกบุญให้ตัวเอง มันมัน มันเป็นของเรา เราอย่าลืมยกให้คนอื่นต่างหากเล่า ของเรานี่แหละ อย่าลืมให้คนอื่นนะบุญเนี่ย อันว่าเป็นทรัพย์สมบัติอย่างอื่นเนี่ยลืมให้คนอื่นก็ยังไม่เป็นไร แต่บุญนี่แหละ เหตุที่ทำบุญทำความดีขึ้นมาเพื่อจะให้ผู้อื่น ถ้าทำเพื่อให้ตัวเองนะเรียกว่านิสัยเห็นแก่ตัวมันยังไม่หมด อืม เราต้องการจะให้นิสัยเห็นแก่ตัวเราหมดไปแม้กระทั่งบุญนี่แหละ เมื่อทำบุญขึ้นมายกให้ผู้อื่นให้หมด ยกให้ใครอ่ะ ผู้ที่ยกให้เป็นอันดับแรกเลยควรจะยกให้เลยคือศัตรู คือหมู่มาร คือคนที่คอยจ้องผลาญ จิตวิญญาณที่คอยทวง นั่นแหละควรจะให้ เพราะอะไรอ่ะ ก็มันคือโทษคือพิษภัย คือความทุกข์ ที่มาปรากฏแก่เราเพราะฝีมือพวกนี้แหละ อ่ะแล้วพวกนี้คือใครอ่ะ คือเจ้ากรรม คือผู้ที่มีสิทธิ์จะทวงจากเราทั้งสิ้นนะ อืม เผลอๆไม่ใช่ใครแล้ว พ่อในอดีตชาติ พี่ในอดีต แม่ในอดีต หรือในปัจจุบันก็ได้ที่ตายไปแล้ว เคยทำความดีกับเราไว้เห็นว่าเราเป็นมนุษย์ตอนนี้กำลังได้บุญได้กุศล ไม่ยกให้ฉันสักทีหนึ่ง ตายแล้วลืมกันเชียว ฮะ ลืมบุญคุณที่ฉันเคยให้ไว้ในขณะที่ฉันยังเป็นมนุษย์อยู่ ในขณะที่เคยเป็นญาติอยู่ มัวแต่เพลิดเพลินอยู่หลงละเลงอยู่แต่ความสุข ของมนุษย์ ลืมฉันเสีย <laughs> ก็เลยมาคอยทวง เมื่อไรจะใช้คืนละค่าน้ำนม <laughs> เมื่อไรจะใช้คืนละ ฉันแบกฉันอุ้มมาในฐานะเคยเป็นพ่อ ได้บุญได้กุศลมาโอ้เอาแต่เพลิดเพลินในปัจจุบัน อืม ก็เลยคอยรออยู่ คอยรอที่จะเราระลึกได้ จะนึกถึงนั่นแหละเรียกว่าระลึก <laughs> จนกว่าเราจะนึกถึงได้ จนกว่าเราจะไปทำบุญทำกุศล เรายกให้ พอยกให้ก็เออ ได้รับบุญนี้ไปเพิ่ม พ้นจากภพภูมิที่ลำบาก คือกลายเป็นอสุรจากอสุรกาย ฮะไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดา เลื่อนไปรับส่วนบุญส่วนกุศล อันนี้ต่างหากความจริงมันคืออย่างนั้นนะ ระบบของจักรวาล นะอ่ะ วันนี้เราได้นะบุญกุศลขอยกให้ท่านทั้งหลาย จงมีสิทธิ์มีส่วนในผลบุญนี้เหมือนกับท่านทั้งหลายได้กระทำด้วยตัวเอง ทุกรูปทุกนามทั่วกัน ยะถาวารีวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติลโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง